มาดิเดี๋ยวโดนกูตบอีกรอบเว้ย
ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์
มาดิอันนี้สามศูนย์เลยนะเว้ยสามศูนย์นะเว้ย
มาไอ้เหี้ย
เสมอหนึ่งชนะอีกสองนะเว้ย โดนเดี๋ยวโดน
นี่มึงเจอทีมกูไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย
เอ็มโดนตัวไอ้มึงโง่อะ เอ็มโดนกูมึงโดนนี่กูดิเอ็มสีน้ำเงินเว้ย
เดี๋ยวเจอกูหลอดพิเศษไอ้สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวดิเอ้ยเหี้ยมึงไง
เอ็มดูดิเดี๋ยวเว้ย
เหี้ยเสียเงินหมดเลยไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไร
ไอ้เคียงอเนี่ยนะ
มึงจะเอาเหี้ยอะไรไปตากู
เอ้ย มึงไม่คิดหรอวะว่ากูจะเล่นไอ้ตัวเขียวโง่นั่นน่ะ เอ้ยกูเล่นไฮไปเว้ย
เหี้ย
เอ้ยกูรอเล่น ไอ้นี่หน่อยนี่ไอ้อัพไอ้นับปากกับเบจิต้าโง่นี่มันทำได้ขนาดไหนกันเชียววะ
เดี๋ยวกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไอ้เหี้ย
มันก็เป็นได้แค่นับปากโง่นี่แหละเว้ยรู้สปาร์กิ้งโง่ๆตอนนี้ไม่ได้หรอก
มึงเจอทีมสุดโหดกูไอ้สัตว์แค่นั้นแหละมาไอ้เหี้ย
เอามาดิ มาดิ
เหี้ยวะไอ้สัตว์
อันนี้เข้ามาดิเข้ามาดิ
この姿でおめえとやり合えるとはな。
มึงไม่รู้อยู่แล้วตัวเหี้ยนี่ทำอะไรได้ไอ้เหี้ย
เข้ามาดิ
えい
เข้ามาดิ
ไม่ใช่ละไอ้สัตว์
เข้ามาดิเอ๊ะ เอ๊ะเข้ามาดิ เข้ามาดิ
いや、
เข้ามาดิ
ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
กูจะตี กูจะตีตายตอนไหนวะเนี่ย
終わりだ。
เอ๊ะเดินกูเอ้ย
さ
เอ๊ะไอ้ไอ้งอเนี่ยนะ ไอ้ยันนับปะไอ้ ไอ้นี่ทัน นี่ทันเบจิต้าของมึงเลยนะเว้ย คว้าเองกับมือเลยนะเว้ย
สุดในในเวต้าอีก
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เหี้ยทีมเหี้ยนี่โหดสุดในเวต้า
เอ้ยมึงโดนแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่
เฮ้ยมึงกูโอเคก่อน
โดนแน่ เดี๋ยวมึงโดนแน่
กูบอกเฮ้ยกูเลือกสามล้านเลยวะ
เฮ้ กูบอกแล้วว่าไอ้เนี่ยมันโหด
もういい、終わりだ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอากูแพ้สี เอ้ยเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อน
動けない。
เอ้โดนกูเอ้ยโดนกู เอ้โดนกูเอ้ย ไอ้ควายเอ้ย
พีวีกู พีวีกูมึงไม่เออ
เอ้ยไปกันติกู
มึงเจอกูเหี้ยคน
เอ้ย โดนกูเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวดูเลือดกูดูเลือดกู ดูเลือดกู เฮ้ยใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่
สีออกก่อนเหี้ย ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไร
ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่นะป้าอย่าพี่นะป้า เอ้ยเอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ กูปล่อยเซอร์นี้ได้เลยนะไอ้จริงกูปล่อยเซอร์นี้ได้เลยเนี่ย
俺は戦闘民族。
เฮ้ยไอ้มันตีพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
さす
แข่งกูมาเว้ย
頼む。
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบจิโต้
今回だけだ。
ดู 俺がスーパーベジット
楽しませてくれよ。
ตัวเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้
はっ、
เอ้ยอะไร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 อ้าวตายควายน้ำป่าตายก็อะไร
受けてみろ。
อะไร
มึงยังรอดอีกเหรอ โอ้
うん。
เฮ้ย
そら
มันคือตัวกูเอง
動けないサイヤ人など必要ない。
กูสัตว์นี่ไอ้เหี้ยไปตาถามตัวไอ้เหี้ย
さ
ไอ้สัตว์เจอกู ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะเอากูลงลงลงข้างล่าง กูไปกีตาร์สามตัว
さあ。
โหดแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
わららららら。
เอาบูกูไปแดก
されれれれれ。行くぞ。
ไปกูจัดแม่ง
ไอ้โง่นี่มันโหดจังวะ
くらえ。
อะไรกัน
ไอ้เหี้ยแรงจังวะ
あとは任せな。はっ。見せてやろう、圧倒的パワーを。
เห็นพี่ ไอ้เหี้ยโหดจังวะไม่น่าเอาตัวน้ำเงินล้วงมาเลยโง่จังวะ
กูแก้มือได้นะ
どう消えろ。
แก้มือได้
กูไม่เล่นตัวน้ำเงินแน่นอนรอบหน้าถ้ากูเล่นจริงอะ
ふっ。はっ。なめるな。ふっ。何。ふっ。
เฮ้ยเฮ้ย
なめるな。
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยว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 
โอ้ยใหญ่โง่ดิเอลเอฟหรอ
俺の逆光は食い止められんぞ。
การเองการ
宇宙のチビに
ใจเย็นละปวดโอ้โห
しちまったか。
งอ เออเฮ้ยมึงเหนื่อยแล้วไงวะ
うん、所詮俺様の敵ではない。
เออ ไอ้เหี้ยมึงมาแป๊บเดียวเองน้ำเปล่ามึงสู้ต้องนานไอ้เหี้ยเก็บงานโง่ ไอ้เหี้ยมึงเก็บงานแน่
เหี้ยสัตว์
อุ้ยเกมไอ้เหี้ยยังไม่ลืมเปลี่ยนทีม
แค่มึงเหรอ
อ้าวอีกแล้วอ่ะ ออกก่อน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  ผมไม่ได้เหรอ เฮ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูขั้นสูงสุดของกูใช้สีเขียวแน่นอนอ่ะรอบนี้อ่ะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวกูล้อเล่นมันโง่เกิน เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวกูอ่ะดูมึงดูตัวนี้นะเว้ย ดูตัวนี้นะเว้ย อาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไม่เอาแล้วไปยืนตรงไปยืนโต้แหละปัญญาอัน มึงดูทางกู
ฟังไอ้สัตว์
ไหนดี
この姿でおめえとやり合えるとはな。
เฮ้ยกูเริ่มไปเป็นตาเว้ย ตั้งแต่กูอ่ะ
ありゃ
ติดเขาใจยากสามตัวไอ้เหี้ย
行くぞ。
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
くらえ。
ทำได้แค่นั้นเองเหรอมึงอย่าทำเลย
いや、
ทำได้แค่นั้นอย่าทำเลย
この野郎。
ทำได้แค่นั้นอย่าทำเลยน้อง
มีสี่ชีวิต
みんな
ไอ้โง่เนี่ยทำ ทำอะไรได้ก็ทำเลยไอ้
引けナッパ、逃がすか。
กระจอก ทำอะไรไม่ได้หรอกคนจะมึงอ่ะ กูจะตียังไงเนี่ยสองชีวิตไม่พอ
終わりだ。
ไอ้เหี้ย
ไอ้กายกาย
ไอ้เหี้ยอย่าเสียผิดก็
ไป
ไอ้เหี้ยกระจอกจังวะ ไอ้เหี้ยมันหนาจังวะไอ้เหี้ยเนี่ย
行くぞ。
เอ้ยเหี้ยกูจะตายกูแตกวะเหี้ยเอ้ยกูเครื่องไม่ติดวะกูใช้สีเขียวเลยนะของอันทีนะไอ้เนี่ยนี่ก็แรงอยู่นะ
逃がすか。
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
แต่จริงเหี้ย
うん。そら
โดนเบต้าเหี้ยนั่นแหละ
動けないサイヤ人など必要ない。
เป็นเหี้ยอะไรชอบระเบิดตัวตายวะโง่
กูกูเริ่มกูเริ่มกูเริ่มสงสัยแล้วว่ากูใช้เบจิต้าตัวไหนอยู่ไอ้เหี้ย หน้าตากูต้อง
แม่งสามตัวเลยเหมือนกันหมดเลย
さあ行く。遅い。
โอ้โหแล้วกูจะสู้ยังไงวะไอ้เหี้ยช่วยเหลือไม่ไม่เท่าไม่เท่าไหร่หรอกเหลือไอ้เหี้ยเนี่ย
どと。
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างแรงเลยหนาชิบหายด้วย
เดี๋ยวสีฟ้าไง
แรงไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแม่งยังหนาเลย
เดี๋ยวสีฟ้าไง
みんなで戦った。そこだ。
เอาเลยตีกูเลย กูจะเส้นหนาเลย
みんなの力を俺に貸してくれ。
โอ้ อะกูอยากดูสักทีนึงมันจะเป็นยังไงวะฮะเอาดิกูอยากรู้จริงๆเลย
終わらせる。やえい、
อ่ะ
何と
เฮ้ยกูจะเส้นหนาเลย
くらえ。
มาเลยเหี้ยตีบังหน้าเลย
何じゃあ
โอ้ ได้เยอะ
俺が守ってみせる。逃がすか。やっ
โอ้ยกดผิด
いいか。
กดผิด
見せてやろう、
โอ้โหจะสู้ยังไงนะสามหนึ่งเนี่ย
圧倒的パワーを。終わりだ。バカな。
เย้ เอ็นแก
เฮ้ยเฮ้ย
じゃあそこ行くぞ。
ดันเกอร์
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮีย
ดันเกอร์
たっしゃ
เฮียเอาเก้ากู
ดันเกอร์กระจอก
行くぞ。
เบจิต้าตัวไหนมีเบจิต้าหมดแหละไอ้เหี้ยมึงก็เปลี่ยนเบจิต้าเบจิต้าไอ้เหี้ยกูเบจิต้าไอ้เดีย
逃がすか。
กูเฮียตัว
โอ้ ยไอ้พ่อมึงตีเหรอฮะ
うわ
พ่อมึงตีเหรอ โอ้มึงดูเลือดกูด้วย
俺は諦めない。
มึงใครมาจบจบไปเหอะมึงอย่าเอาเอ็มมาเถอะ
くらえ。
เฮ้ยการการแม่มึง
ギャリック砲。
ฆ่ากู
ไอ้ท่ากู
俺が守ってみせる。
ท่ากู กลัวลูกมึงนะเว้ย ลูกรักมึงด้วยนะเว้ย
逃がすか。
กูได้ดาวซุปเปอร์ไซย่าก่อนมึงอีก กูได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบขวบแบบเข้าใจป่ะ
เฮ้ยกูรู้แล้วชีวิตนี้กูไม่เกิดมาเกิดมาไม่เคยเห็นท่าอย่างเงี้ยเนี่ยมัน
なめるな。や、なんだと。
ไม่ต้องเห็นหรอกคนอย่างมึงอ่ะไม่ต้องเห็นหรอกชีวิตคนอย่างมึงอ่ะ
さっきまでの勢いはどうした。
ได้วะ
やった愚か者。
โอ้
ぬるいぞ。
โอเคกูตายก็ได้
バカな。
แล้วกูต้องดูใช่ไหมโอเคไม่ได้ แอล เอฟ กูเหมือนลอย
脆いやつらだ。
เอียใช้ทีมน้ำเงินกับมึงนี่มันโง่จังวะ เปลี่ยนก่อนกูเปลี่ยนก่อนเลยกูเปลี่ยนก่อนเลย
เปลี่ยนมาเลยเฮียเปลี่ยนมา
ไอ้นี่มึงเจอทีมนี้กูทีมในตำนานด้วย
เฮียวะ
เขาเรียกว่า ฮีโร่
ฮีโร่ไอ้เหี้ย
มึงดูฮีโร่กู มึงดูฮีโร่ฮีโร่ผู้พิทักษ์จักรวาล เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแค่นั้นแหละ ดูโกเทงกูด้วยสิบสี่ดาวแดง
สี่ดาวแม่งไงสัตว์สามดาวไอ้เหี้ย เหี้ยโคตรบางไอ้สัตว์
กูหมายถึงโกเทงโง่นั่น
ไอ้เหี้ยกูเหลืองอะ โอ้ยเหี้ยทีแม่ง
ดูเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลยมีแต่โกน่ะ โกมาเอ้ยไม่ใช่
さあ、かかってこい。終わりだ。
อะไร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 โอ้ยเหี้ยด่าจังวะ
俺そこだ。ておりゃ。
ไอ้หนาไอ้เหี้ย
ふっ。
ไอ้ที่มาฝั่งไอ้เหี้ยมึง
いや、正義の死神参上。
ทำไร ทำไร
すい。
แม่ง
เฮ้ยหลบได้ด้วยเหรอ
手こずっているようだな。な
มึงก็เจอโกเทงกูอาแค่นั้นแหละ ก็ตีมันเลย
うあだ。
โกเทงกู
遅い。うわうわ
ดูหน้ากูไม่สะทกสถานเว้ย
行くぜ。
เอ้ย
げやこたた
เอ้ยเอ้ยเชี่ย
ここ
ไอ้เชี่ยทำไมวะมึงตบกูได้
เอ้ย
นี่ มึงแดกเลือดด้วยนะเว้ยมึงอย่าลืม
うりゃ
รับกูไปดีๆรับกูไปดีๆ
おりゃ
กูเหมือนกูชินอะเหมือนกูชินอะ
うわ
เหมือนกูชินอะไอ้มึงคิดถึงเบ้าน้องชายคิดถึงไหม
ありゃ
เหี้ยมาคาราไนหรอ
คิดถึงไหม
うわ
ถึงโดนกู
เหี้ยมันจะมาคาราไน
บาดกันแล้วได้
負けられない。だふっは
ตายเอ้ายังรอดอีกเหรอ
嘘だろ。
เฮ้ยเป็นจิต้ามาแล้ว
そ
มึงจะตีนกู
動けないサイヤ人など必要ない。
โง่เดี๋ยวกูเก็บให้ด้วย อ่าระเบิดแม่งเลย
さて、そこだ。
ไอ้มึงดูมึงดูมึงดู
大丈夫？
ตีไปเถอะมึงอะอ่ะตีไป
さあ、遅い。と
เอ้โดนโกเทงกูเว้ย
いっちゃうよ。
แหมกูเลือดแล้ว
らららら。ふっ、いけー。いや、ららら
เดี๋ยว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 
ふっ、
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวกู
うりゃすい。
นี่โดนกู
負けられない。愚か者。
อะไรมากันเล่นได้
ふっ、
เอ้ย
は
เอ็
あ。う
รอเลยรอเลย
わはっ。負けられない。
เฮ้ย อะไรแย่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
はっ
ทำอะไร
はっ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
だ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
行くぜ。うりゃ
เฮ้ยเอ้โกเทงกู
ป้าไอ้เหี้ยกูเจ้าชาย
よっ。くえ、俺、いや、ふっ。だら、そこだ。
อะไรอะไร
ほら、
มึงไม่ได้กับเจ้าชายอ่ะโดนหยิบโกเทงกูไอ้มึงโดนโกเทงกู
うりゃ、ふっ。愚か者。いけー。いや、ららららら。僕はや
ไม่เหลือไม่กูไม่ปล่อยชีวิตคนอย่างมึงไปง่ายๆหรอกเว้ย
たっ、はっ、りゃ。
ไม่ปล่อยชีวิตไปง่ายๆหรอกเว้ยจำไว้
勝ち目はないぞ。
โดนบาคาราเลนไนอีกรอบ
負けられない。
บาคาราเลนไน
だ、ふっ、は
เอ๊ะ
あ。はっ。
うわほっだと
เอ้ยควายโดนกูแตกไอ้สัตว์
負けないぞ。
อ้า
うりゃ
ไอ้ควายเอ้ยเตรียมตัวไม่ทันเว้ย
おりゃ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 、それそれ。
มึงโดนโกเทงกูเอ้าไอ้เชี่ย
うそ
เอาแล้วใช่ไหมแล้ว
邪魔だ。よっ
อะไรไอ้ควาย
おら
เออ
ま、そこだ。
ไงเออจังวะ
すい
อ่า
ケチョンケチョンにしてやるぜ。
จัดให้อย่างงามๆเลย เพื่อนรักไอ้เหี้ยไปจิไปจิตาโง่เนี่ยกูจัดการให้
いけ
ไอ้ไปจิตาทั้งทีมดีกว่าโง่จังวะ
覚悟しやがれ。消えろ。
ไม่เลย
ไอ้ควาย
覚悟しろよ。
เอ๊ะ
すい
เอ๊ะ
気にはさせない。
เอ๊ะ
はっ
อะไรอะไรอะไรครับพี่ อะไรครับพี่อะไรครับพี่
ありゃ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 。
อะไรครับพี่อะไรครับพี่
ここは俺だ。
อะไร
ほっよっとうりゃ
เอ้ยมึงโดนกูเด้งกู เอ้ยไม่หลบเองนะครับไม่หลบนะครับ
俺うりゃおりゃいや
เอาเหรอเอาเหรอบ่นมากว่ะ
すい
โดนกู
うりゃ
เหรอเหรอ
おりゃ
เหรอ
てここは任せる。りゃはっ
เอ้ยเอ้ยบ้านะ
うわうわ
เอ้ยมันแค่นี้แหละเอามึงโดนกูกูให้กูให้เลยกูให้เลยกูให้เลย
大丈夫？
กูให้เว้ย กูเทงกู
うわ
さあ行く。
うわいく
กูให้เลยกูให้เป็นถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด
くそ
เอ้ยให้กูให้นี่
あらららら
มึงบอบเหรอมึงงงเหรอสับสนในชีวิตเหรอ
いや
กูหลบได้ เออหลบได้เว้ย
俺様。
お
さっきまでの勢いはどうした？
ふっ、行くぜ。
เจอ
いや、
どれ
うりゃ
遊んでやるか。
เอ้าเฮีย
ไอ้ควายเอ้ย
すいそこて
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้กูให้ถือว่ากูให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกรอบ
無茶すんなよ。もっと本気で来てみろよ。
ถือว่าสี่ปีมีครั้งวันเกิดกุมภาเข้าใจป่ะ
あた、イエーイ、お尻ペンペン。俺だって役に立ってやる。
ไม่เอาไม่เอาเอา
僕はやる。ありゃーほっ
กูทิ้งตายแล้วเว้ย
たっ
ไม่มีใครค้ำหัวให้มึงแล้วเว้ย
はっだほっもらったぞ。
อะไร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 
てりゃ
อะไรอะไร
おりゃ
อะไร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 ครับ
お次はドイツだ。
うわ
ตามมึงตาย
つけやがるな。
อุ้ย
うわうわ
ใจเย็นพี่
うわ
เชี่ยแดงหมดเลยดิหวาน
たっほっうりゃうわ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
どれあ
無茶すんなよ。
เชี่ยมันแรงจังวะ
おこえ
เฮีย อะไรอะไร
貴様の墓場だ。
อะไรครับพี่อะไรครับพี่ ศักดิ์ศรีเจ้าชายเหรอ ศักดิ์ศรีเจ้าชายเหรอ หรือว่ากูยืนยันจบจบเวลาเลยดีวะ กูยืนยันจบเวลาดีป่ะ โดนกู ใครชนะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
これ以上やっても無駄だ。
จบเวลาเว้ยเคยเล่นหรือเปล่าแบบนี้มันก็เป็นนะเว้ยโอเคเอ้ยกูแค่นี้แหละกูตอบไก่ได้แล้วเว้ย